นะครับโชคดีมาทำอะไรนะ โชคดีมาให้อาหารปลาครับ ปลาเยอะมาก เยอะมาก เยอะจริงๆดูโอ้โห โอ้โห ให้ไม่หวั่นไม่ไหวต้องยกกระสอบมาแล้วมั้ง ถังละเท่าไหร่นะ
หกร้อย
ถังละยี่สิบสามถังห้าสิบบาทอุ้ยตรงนี้ปลาเล็กเอามาให้ทางนี้ เหมือนปลาหางนกยุงเลยเนี่ยใช่ไหม
อืม
ปลาหางนกยุงนะ
ทุกรีให้ไปแล้ว
เอาเหรอ พอมันกินเยอะแล้วฝั่งนี้ให้ฝั่งนี้ ส้มหมด โอ้เทเทสุดท้ายแล้วครับเทหมดยัง
ยัง
อย่าเอาตัวลงไปก็พอ <laughs> สุดท้ายเลยเร็วเร็วเราต้องไปต่อ ซุ่ม เออเออเออ เกือบตกเอาถังไว้คืนยายครับ
ผักปลาได้นะ กางเกงจะหลุดแล้วอ่ะเดินขึ้นลงลงลง อืมพี่อ่ะ อยากนั่งเป็ดอ่ะ
นั่งไม่ได้ เรือปั่นได้ก็จะ
เจ้า
ได้ค่ะปั่นได้เนี่ย
เจ้า
วะ
ลงได้หมด
เนี่ย
วัน
เลย
สาม
หลังก่อนถามเพื่อ
เจ้า
อ๋อเนี่ยนั่งได้หมดเลยเนี่ยสามคนเนี่ยครับ
มีเสื้อชูชีพใส่ให้เนี่ยสามคน
พ่อ
อ๋อ
ลงเล่น
แม่น้องนี่ลงได้หมดเลย
เนี่ยอากาศดีๆเนี่ยปั่นเลย
แม่พรุ่งนี้มานั่งได้ไหมอ่ะ
โอ้ยเขาว่ากัน
เจ้า
เอาแล้วแล้วเรือนใหญ่นี้ไปไหนนะ
อ๋อเรือใหญ่นี่มันเป็นเรือ
อ๋อชมวิวตังในเจ้า
ท่องเที่ยวมันเข้าไปทางไหน
นั่งชมวิวไปตังใน
มันเหมาลำ
อ๋อ
สามร้อยเหมาลำ
มันต้องนั่งหลายหลายคน หกคนเจ็ดคนนะครับ
อ๋อไปพอตังในเหรอ
เออไปพอตรงนู่นเข้าไปทางในทักซ้ำนู่นแหละครับ
เนี่ยเจ้ามาเนี่ยประเดิมเลยเดประเดิมเรือปั่นนี่
แล้วน้องลงไปเจียงใหม่เหรอ <laughs> ตาง
อ๋อ
บ้านอยู่แถวไหนอ่ะ
ผ่าน น้องอยู่เกาะคาอยู
อ๋อ
เดี๋ยวอ่ยู่ใกล้ๆเนี่ยมันเป็นอย่างเดี๋ยวไว้
อยู่พระธาตุลำปางหลวงเนาะ
อ๋ออ๋ออ๋อ
มาใหม่
ใกล้ๆนี้
เออ ไว้มามาเรามาแอวมาผ่านก็มาแวะกันแล้วกันเน
จะปั่นสักกำมากึ่งชั่วโมง
เดี๋ยวรอบหน้ารอบหน้า
อะ ครับ
โหแพงจังแต่เป็นบาทอ่ะ
ไม่แพ
ไม่แพง
ง อากาศด
ที่อื่นเขาร้อยหนึ่ง
ี
ของยายแค่แปดสิบบาท
ที่อื่น
เดินเข้า
ยี่สิบไม่ใช่หรอ
<laughs>
ไปเคยไปนั่งที่ไหนยี่สิบบาทบอกมาสิ
ไหนหนูพูดมาดิ
ไม่รู้
น่ะ
ยังไม่เคยนั่งเลย
น่ะหนูยังไม่รู้
จำไม่ได้
อืม เนี่ยจะ